เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันใน Pumping Simulator ผมแม่งโคตรติดใจเลยเหมือนกับการที่ผมมีลูกแล้ว ผมก็เลย <laughs> เข้ามาดูก่อน อ้าวพอเปิดเกมใหม่มามันให้คุยกับลูกได้ครับผม ให้แม่งเลยนี่เลย เอาขนมไปกินเลยลูกรัก70เลยเหรอ คุณภรรเมียกู เอานี่ไป เอ้ย มีลูกได้อีกเหรอ เต้นๆอย่างเงี้ยกูชอบ กูว่ากูมีสิทธิ์มีลูกได้อีกหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวเขาว่ากันคุณแม่ แม่เป็นไงวะแม่กูยังนี่แม่กูยังอยากได้ยาอยู่วะ เอาคุณผู้ชม นี่ก็ความอะไรก็มาถึงแล้วดิ ผมก็ต้องซื้อทั้งดอกไม้ให้ภรรยา ซื้อยาให้แม่ซื้อ สายไหมให้ลูกอีกโอ้โห มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรได้บ้างนอกจากซื้อของให้กับคนในครอบครัวของเรา มาทีนี้ผมจะเช็คก่อนว่าบินมาวันไหนนะผมจำไม่ได้นะโอ้อีก2 วันแน่ สบายเลย เดี๋ยวเรา สั่งเครื่องดื่มดีกว่าเพราะว่าเราอัปเกรดตู้ไปแล้วเราต้องสั่งเครื่องดื่มมาได้เยอะแล้ว นี่จัดไปจัดไป อะไรที่เป็นเครื่องดื่มเอามาให้หมดเลย ผมจะ ซื้อคุณไว้เองแล้วก็ มีอัน เลมอนเนดไม่เอาเลมอนเนดไว้มีเวลาค่อยไปทำอีกแล้วกัน อ่ะ นมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โอ้โห300 กว่าบาทเลยเหรอแต่ก็จัดมาเถอะจะไปกลัวอะไรวะฮะ คนมันจะรวยอ่ะเว้ยแต่ของอันนี้ก็จะหมดแล้วนะไม่มีตังค์ละเหลืออยู่100 กว่าบาท
Okay.
เฮ้ยน้ำมันโลน้ำมันโลเฮ้ยคุณผู้ชมน้ำมันมันจะหมดอ่ะ ตังค์ผมหมดก่อนน้ำมันอีกดิ ทำไงดีวะ
Good morning.
สั่งมาก่อนแล้วกันแบบ สักนิดสักหน่อยอ่ะไม่งั้นไม่ได้นะเว้ย ไม่พอเติมอีก มา โอ้น้ำมันจะหมดไอเวนเอ้ย
Okay.
ผมน่าจะมาเช็คน้ำมันก่อนอย่าไปสั่งของว่ะ
Hmm.
เฮ้ย Good morning อะไรอ่ะ ไม่มีลมแล้ว เฮ้ยโอ้โหมีคนนี้มาชำระค่าน้ำมันแจ่มหน่อย
Hmm. Okay.
โอเคเฮ้ยจะไม่ให้กูว่างเลยเหรอกูถามจริง <laughs>
Okay.
เฮ้ย มันเยอะไปปะวะ
Okay.
พวกมึง ช่วยกรุณาพอๆก่อนได้ไหม อย่าให้กูต้อง เหลืออีกเปอร์เซ็นต์เหรอ ไหน ตุนของก่อน นี่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมาม่ามันต้องแช่แข็งวะผมงงมากเลยนะเว้ยมัน จะมาแช่ตู้เย็นทำไมมาม่าจริงไหม
Thank you, darling.
ผมอยากจ้างพนักงานแคชเชียร์แล้วดิมันทำให้ผมหงุดหงิดมากเลยการที่ผมต้องมาทำอะไรแบบนี้
Okay.
โอเคลดไหมนี่น้ำมันแป๊บ เดี๋ยวพนักงานมันก็คงเดินมา เอาน้ำมันใส่ถังนี่แหละ โอเค Good morning อีกแล้วเหรอ โคตรช้ากว่าจะเดินถึง มา ใส่ของใส่ของ ปั๊บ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 อย่างเยอะ ไม่น่าจะพอนะ ตู้ ดูแล้ว กูต้องขยายสักเท่าไหร่วะ มันขยายอีกได้ปะ ไม่ได้แล้วนะ เต็มขั้นแล้ว ตู้ต้องใหญ่แค่ไหน เอาล่ะ โอ้ แต่ว่าก็ได้เยอะอยู่อะ ตึ๊ดตึ๊ดโอเค คิดตังค์ก่อน เฮ้ย มันน่าหงุดหงิดหัวใจเสียจริง
Okay.
มีเงิน400บาทแล้ว เดี๋ยวสั่งน้ำมันเลย
Thank you, darling.
โอเค 500นะครับ สั่งน้ำมันก่อน สั่งน้ำมันก่อน น้ำมัน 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 จัดไป เต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยม คนส่งน้ำมันก็คงงงนะ มันไม่สั่งทีเดียววะ หาดูไม่ก็ตังกูหมด มัน เต็มว่ะ งั้นผม ให้พนักงานคนนี้ เอาของไปเก็บให้ด้วย ดีเทล ก็คือ เอาไปเก็บ สบาย ทีนี้เราก็ คุณก็ต้องเก็บตังค์ก่อน สักพักหนึ่ง เฮ้ย กัญชาตัวยังวะ พี่วันนี้เขารดน้ำอยู่เลย ใช่ไหม รูปหล่อ มากูช่วยรด แหม ช่วยกัน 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 ต้องซื้ออีกสักต้นน่ะ ผมว่านะ เพื่อที่จะ แบบว่า คุ้มๆหน่อย สาจ้างมา จะวิ่งมาได้ยังไง เวน โห แล้วก็ที่ชาร์จไฟเทสลาเราก็ยังไม่ได้ซื้อเลยครับ แพงจัดๆ ไม่เป็นไร ไว้ก่อน
Thank you, darling.
เดี๋ยวผมขอทำการคิดตังค์ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาก่อนนะ คุณผู้ชม
Okay.
เฮ้ย ขวามือมันบอกว่า
Good morning.
ตำรวจจะมาที่ปั๊มของเรา
Okay.
เหมือนมาบ่อยขึ้นเหรอ ใน2วันเนี้ย ใช่ปะ
Good morning.
โอเค มาเหอะ
Good morning.
ไม่มีอะไรผิดกฎหมายแล้ว พนักงาน ขนของไปไหนวะ เอ้ย เขาไม่ได้ขนของ ผมใช้คำสั่งผิดไปหรือเปล่า นี่ น่าจะต้องอันนี้ปะ ไม่รู้อ่ะ โอเคเฮ้ย เฮ้ย อยู่ๆวาร์ปมาอย่างนี้ มีเครื่องอ่ะ ไวเกิน นมสตรอเบอรี่ แล้วก็โคคาโคล่า แล้วก็อันนี้ ไวน์ ใส่ไปดี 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 ใส่เต็ม เต็ม โอ้โห
Good morning.
Good morning teacher
Okay.
โอเค เอาล่ะ ทีนี้เราก็จะต้องสั่ง โอ้ย แป๊บนึงคุณผู้ชม โอ้ย มันไม่ว่างจริงเลยนะ ผมจะสั่งของมาสต็อกเพิ่ม สักหน่อย
Okay.
เอาล่ะ เดี๋ยวผมไปสั่งของก่อนแล้วกันนะ ไหนๆก็ว่างแล้ว สั่งนี่เลย ของเอามาให้หมด เยอะๆเลย เพราะว่า เชลฟ์เราว่าง เงินเราก็มี อันนี้เอาออก โอเค แล้วก็ซอส ตัดใน ช็อกโกแลต ถั่ว อันนี้ด้วย โอ้500 กว่าบาทแล้วโอ้ พอก่อน พอก่อน <laughs> พอก่อน เดี๋ยวจุก เดี๋ยวจุก เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ย หล่อนะ คืออย่างนี้ครับพี่แจ็ค เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ มีปั๊มแห่งหนึ่ง อุ้ย เดี๋ยวไปเล่าใน The Ghost Good morning ตอนนี้ เดี๋ยวเช็คก่อนครับ ว่าพนักงานเรามีคนไหน พลังงานใกล้หมดบ้าง ไม่มีหวานเหลือๆล้นๆนะบอกเลย ไม่ ผมว่าผมอยากจะอัปเกรดอันนี้ดีกว่า 1,800 เนี่ย มันน่าจะทำอะไรได้มากกว่า เปลี่ยนยางนะ หรือว่านี้ดีว่า 1,500 โอเคดูก่อนแล้วกัน ภายในวัน2วันเนี้ยดูตังก่อน ผมไม่ได้ซื้ออะไรแล้วล่ะ ช่วงนี้ ผมจะยังไม่ซื้ออะไรมากมายนะ ที่จะมาไอเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาเงินไป จุนเจือคนในบ้านอีก เพิ่งซื้อลูกอมให้ลูกแดกทุกวันเลย เดี๋ยวสต็อกของกันครับคุณผู้ชม อุ้ย โอ้โห ลูกค้าเพียบ ลืม ว่าอยู่ทำไมลูกค้ามันยืนค้างกัน มันเลือกของนาน มันไม่ได้เลือกนานนะ มันมาต่อแถวไม่ได้ ผมคงต้องซื้อเชลฟ์มาเพิ่มอ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าของมันวางไม่พอละ ไม่เป็นไร ซื้อมาเหอะ ยังไงมันก็ต้องซื้ออยู่ดีอ่ะ ไม่วันนี้พรุ่งนี้
Hey.
อู้ผมมีเงินอยู่700 บาทแล้วครับผม ตอนนี้เราก็ พิ้วๆเลย เพราะว่าของเรายังเหลืออีกเยอะ ไม่ต้องสั่งอะไรเพิ่ม ยาวๆอ่ะ น่าจะนะ หัวน้ำหมดแล้วว่ะ เครื่องดื่มหมดแล้ว เหลือกล่องสุดท้ายละ ไม่เป็นไร เอาของมาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไปจัด เอ้ย กูยังสั่งอันนี้มาอีกเหรอวะ เวนเอ้ย เอาอันนี้ มา ของมาส่งละ เช็คน้ำมัน เหลือ 71% ได้อยู่ ลูกค้าเยอะด้วยดิแป๊บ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 
Hey. Okay.
โอ้ย เหนื่อยมากครับแบบเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำอะไรเองแบบเนี้ยโคตรจะไม่ว่างเลยร้านขายดีก็ดีอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาทำอื่นเลยเอ้า เนี่ยจะลุกไปไหนไม่ได้เลย
Thank you, darling.
โอ้โห โคตรจะเศร้า มาเอาเชลฟ์มา วางก่อนละ แล้วก็อันนี้วาง จริงๆอันนี้มัน ต้องแช่แข็ง เพราะฉะนั้นวางไว้นี่ น้ำ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าที่โกดังอ่ะเรามีอะไรตกค้างไว้บ้างหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะ โอเคไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคิดเงินคนให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของให้ลูกให้หลานเรา
Hello, brother.
ให้ลูกให้เมียให้ แม่
Thank you, darling.
เอาล่ะผมรีบไปซื้อก่อนดีกว่าครับก่อนที่ร้านมันจะปิดเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลา 15 นาฬิกาแล้วไม่รู้ว่าจริงๆมันปิดกี่โมงปล่อยให้ลูกค้ามัน มางมทมทุกยืนรอกันไปก่อนแล้วกันนะ ไป เดี๋ยวผมจะซื้ออย่างละ2เลยแล้วกันเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลามาบ่อยๆอะ เราจะได้มาแบบว่าแค่วันเว้นวันนะจริงๆอยากซื้อให้เยอะกว่านั้นแต่ว่าต้อง ประหยัดเงินก่อน ซื้ออีก ส่งกลับบ้าน ส่งกลับบ้าน ดอกไม้2ส่งกลับบ้านส่งกลับบ้าน แล้วก็ซื้อยา2ส่งกลับบ้านส่งกลับบ้าน แม่กูเขาป่วยแรงหนาวเขาจะไม่แข็งแรงเลยใช่ไหมชีวิตเนี้ย <laughs> ไป กลับมาที่ปั๊มต่อแล้วก็คิดเงินต่อโหจะมีเงินไปเป็นพัน เหลือกลับมา800แย่เลย ตึ๊บ เอาละครับเดี๋ยวผมคิดเงินลูกค้าต่อไป ให้มีเงินกลับมาสัก1,000ให้มันสบายตัวกว่านี้ก่อน เพราะว่าเรายังมีหนี้สินอยู่นะเรายังต้องใช้หนี้รายวันด้วยนี่หว่าผมก็ลืมไปเลย เอาล่ะมืดแล้วครับง่วงแล้วแต่ว่า เดี๋ยวรอรับ ต้นไม้ก่อนแล้วก็รอเคลียร์ลูกค้าก่อนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปนอนแต่ ก่อนอื่นเราต้อง ดูซิว่า ไม่ใช่หนี้ของเราเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ละ หนี้ของเราเหลือทั้งหมด400 บาท ไม่เป็นไร ไม่รีบ400 บาทใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อย ไปจัดการให้ วิ่งไปไหนอะกลับบ้านแล้วเหรอ เขาไปไหนวะอ๋อเขาจะมาเอาต้นไม้ไปปลูกแต่ผมถือไปก่อนนั่นเป็นสวนเอากูไม่คุยกับกูเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ <laughs> มันไม่เห็นเหรอว่ากูถือต้นไม้ไป
Okay. Hello. Thank you. See you later.
มาครับเคลียร์ก่อน เคลียร์ลูกค้าออกให้หมด
Okay.
ปั๊บ เรียบร้อย น่าจะหมดแล้ววันนี้ ใช่ไหม โอเคอ๋อมีลูกค้าอยู่อีกคนหนึ่งที่ ยังไม่เสร็จภารกิจของเขา รอก่อนเลยเดี๋ยวแม่งคนเดียวเนี่ยกูจะหลับตายอยู่แล้ว ทั้งปั๊มเงียบเหงาโอ้ยยังจะมีคนมาซื้ออยู่อีกเหรอ ได้เหรอถ้าเปิดทั้งคืนได้ไหมวะ โอ้เหนื่อยจัด แล้วพี่คนนี้เขาไม่เสร็จสักทีวะ ก็ไม่ได้ดูดบุหรี่โอ้แม่งตังแม่งเติมโคตรช้าเลยว่ะโคตรหงุดหงิด ไป ไปครับไปครับ โอ้มีคนนี้ด้วยนะเขามา ขี้ปั๊มเราเขาต้องแวะซื้ออะไรหน่อย
Thank you, darling.
Hello.
เฮ้ย ให้ไวเลยให้ไวเลย3คนนี้ ผมจะกลับบ้านไปนอนแล้ว
Okay.
Hello.
โอ้ตาจะปิด ต้องไปซื้อกาแฟกินนะอาการนี้มันจะหายไป เราไปที่บาซ่าแล้วเราไปซื้อกาแฟ แต่ผมไม่ซื้อ
Bye bye.
โอ้ลูกค้าหมดแล้วจะซื้อไปทำไม ใช่ไหมมันคงไม่มีใครเดินมาแล้วล่ะ มือค่ำๆ อันนี้เขาอ๋อเขาเดินกลับ เอาเว้ยเราก็กลับบ้านเราปล่อยให้เด็กๆมันจัดการปิดปั๊มไป มีรถจอดอยู่1คันอ๋อของคนนู้น ก็สงสัยอยู่ว่ามันจะมีรถเข้ามาในปั๊มเราอีกหรอวะ แล้วพรุ่งนี้เช้าผมก็จะมา ให้ยาคุณแม่เอ้ยเราให้ก่อนได้เลยนี่หว่าวันนี้เอ้ยให้พรุ่งนี้ดีกว่าให้พรุ่งนี้ ไม่ต้องรีบให้หรอกเฮ้ยดูลูกเราดิประตูก็ไม่ปิดแล้วมันปล่อยแม่งมาเดินนี่ <laughs> มันไม่หายไปเหรอ มีของใช้ในบ้านเลยไม่เอาดีกว่ายังไม่ซื้อดีกว่าของใช้ในบ้านเพราะว่าเรามีเงินเพิ่งจะ1,000เดียวเองเราต้องกักตุนเยอะๆละ ไว้ลงทุนอย่างอื่น เช้า เช้าแล้วสวัสดีมาคอมกัน มา โอ้โหเราสวัสดีมาคอมกันต่อเนื่องครับ แบบว่า สยิกสยิก <laughs> เมื่อยนิ้วพี่ไผ่ เป็นพ่อคนอีกแล้วเหรอ ลูกกู2คนเลยเหรอ อ่ะป๊าป๊าให้ ไปเลยลูก ไปก็ให้คนนี้ด้วย กลายเป็นว่ากูต้องไปซื้ออันนี้ทุกวันเลยเหรอ <laughs> อมยิ้มเนี่ยนะ พอไหมที่รัก เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเรามาจัดกันอีก คุณแม่เอายาไปกิน เมื่อไหร่มึงจะหายอะแม่ กูถามจริง จริงว่ะ เล่นกันไปนะไอเด็กสองคนนี้ จะมีได้สักกี่คนวะลูก ได้เรื่อยๆป่ะ ได้เรื่อยกูก็จัดได้เรื่อยๆ <laughs> เจ๋งว่ะ แล้วเราเอาลูกเป็นพนักงานที่ปั๊มเราได้ป่ะวะ ถ้ามันโตขึ้นอ่ะ น่าจะได้นะคุณผู้ชม จะได้ประหยัดตังค์หน่อย มาแล้วจ้า พี่เดินขาเปรี้ยอ่อนแรงมาเลยพอดี เพิ่งจัดกับเมียมาเมื่อกี้ บอกว่าเหนื่อยสุดๆอ่ะ เหนื่อยฝุดๆเลยครับน้องๆ คิดตังค์ก่อน
Thank you, darling.
Thank you ผมรู้แล้วผมจะซื้ออะไรอีก
Thank you, darling.
ผมซื้อตู้ไอติมดีกว่า
Okay.
โอเค เอาล่ะ ผมจะสั่งขนมมาเพิ่ม แล้วก็สั่งเครื่องดื่มมาเพิ่ม แล้วก็ซื้อตู้ไอติม แค่นั้นเลย มาครับ เครื่องปั๊มลม มาละ ไว้ตรงนี้เหรอ โอเค เอ้า เทค ปั๊ม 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 เอ้า ทำไงอะ มันต้องมีรถมาจอดตรงนี้เหรอ หรือจอดตรงไหน โอเค กูใช้ไม่เป็น ฝากไว้ด้วยแล้วกัน <laughs> เฮ้ย อัปเกรดได้ด้วยเหรอ อัปเกรด 675 บาท อัปเกรดเลยไหม โอเค เอาแม่งเป็นอย่างนี้เลย ขั้นสุด ขั้นสุด แต่ว่ามันได้อันเดียวนะ ถ้า 800 800 คูณ 6 เป็นเท่าไหร่วะ 8 8
Hello?
ช่างแม่งเถอะ ก็เกือบ 8,000 อ่ะ
Okay. Okay.
โอ้ย ถ้า 8 8 8 6 เท่าไหร่นะ 8 6 54 ป่ะ ประมาณนั้นน่ะ คิดเลขไม่เก่งอ่ะ
Okay.
ประมาณ 5,000 กว่าบาทอ่ะ ถ้าจะซื้อที่ชาร์จเทสลาให้ทั้งหมด 8 อันอ่ะ 8 อันหรือ 6 อัน 6 อันอ่ะ โอ้โห 5,400 เลยวะ ชาตินี้ยังมีเงินไม่เกิน
Hello?
Okay.
3,000 เลย ตั้งแต่กูเล่นมา <laughs> ดีเมื่อกี้ยังสุ่มของได้อยู่ เอามา
Okay.
โอเค ไม่เห็นมีรถมาเติมลมเลย อยากเห็น แต่ว่าเติมลมให้พี่หน่อยนะน้องนะ มันไม่มีวันพังด้วยทำไม ตัวชาร์จเทสลามันถึงพังวะ หรือว่ามันเป็นเพราะเกิดจากไฟไหม้วะ ผมว่าน่าจะเกิดจากไฟไหม้อะแล้วมันเลยพังวะจริงๆเราต้องซื้อตัวตั้งชาร์จมาแล้วก็ซื้อไอ้เสาห้ามสูบบุหรี่แบบนี้มามันก็จะไม่พังแล้วเพราะอย่างอันเนี้ยมันอยู่ที่ 80% เนี่ยแล้วมันก็ 80% อย่างนี้มาตลอดหลาย EP แล้วนะผมว่าที่มันเหลือแค่ 80% เพราะว่ามันเคยโดนไฟไหม้มาชัวร์ถ้าผมไม่ติดป้ายอันเนี้ยมันก็จะพัง แน่นอนเพราะฉะนั้นหัวชาร์จเราไม่ต้องเสียดายถ้าเราซื้อมาเพียงแค่เราเติมอันนี้เข้าไปอีก200คือมีงบ 1,000 อ่ะได้ครบชุดเลย โอ้หัวชาร์จ800แล้วก็ป้าย200ได้เดี๋ยวผมจะ รีบหาเงินมาจัดการแล้วกันนะ แต่ว่ามันคงจะยังไม่ใช่ EP นี้หรอกเพราะตอนนี้เพิ่งมีเงินอยู่
Okay.
1,600 พรุ่งนี้หนี้สินเราก็จะมาแล้ว
Thank you, darling.
หรือมาวันนี้วะ เฮ้ยมาพรุ่งนี้รอหน่อยรอหน่อยแม่ให้กูได้รอสักวันสองวันหรือวะ
Okay.
Okay.
เดี๋ยวจะไป ซื้อของแล้ว
Okay.
มา เดี๋ยวผมจะให้พนักงานแคชเชียร์มาทำหน้าที่แทนก่อนแล้วกันนะ พนักงานแคชเชียร์
Whoa.
detail มา cancel โอเค มาทำหน้าที่ก่อน แล้วน้ำอันนั้นน่ะมันไม่เห็นทำขายเลยเปลี่ยนไปยืนแล้วไม่เห็นทำอ่ะ ทำไมวะ ทำบ้างปะเนี่ย เท่าเดิม อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดไม่ได้โอเคไป ไปเถอะ จะ5 โมงแล้วเดี๋ยว ร้านปิด มาเลยซื้อขนมให้ไอ้พวกเด็กๆนั่นก่อน4 อันเลย กลับบ้าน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 ยาแม่ไม่ต้องซื้อก็ได้ อันนี้ซื้อ2แล้วกันโอเค ส่งกลับส่งกลับปุ๊บ แล้วก็ ผมจะไม่เล่นแล้วไอเนี่ยในเนี้ยมันเป็นบ่อนเว้ยตอนคืนแล้วมาตอนคืนผมเล่นแล้วผมเจ๊งโอ้ผมเล่นไม่เป็นไง เฮ้ยอันนี้อะไรวะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ แต่มันไม่เห็นมีอะไรเลย มันคืออะไรวะอ๋อห้องน้ำห้องน้ำแต่ไม่มีห้องน้ำ เอากาแฟมากินแก้วเลย โอ้ย ตาว่างอ่ะบอกเลยตาว่าง ไปกลับปั๊มทำงานต่อ มาแล้วจ้ะมาแล้ว ให้พนักงาน แคชเชียร์ เนี่ย ตั้งละ เดี๋ยวขายเอง ทำไมมันไม่ยอมไปทำเลมอนวะน้ำเลมอนวะ ผมงงวะ
Hello? Hello?
มืดแล้วนี่
Okay.
เราใกล้ได้ไปนอนแล้วมั้ง แต่ว่าตาเราไม่ปิดไง
Okay.
เพราะว่าเรากินกาแฟมา เดี๋ยวผมเคลียร์ลูกค้า หมดปั๊มแล้วนี่ผมเคลียร์ลูกค้าหมดปั๊มแล้วเดี๋ยวผม จะ ให้พนักงานคนนี้มันไม่ยอมมาทำน้ำเลมอนให้ผมมันแค่มายืนประจำที่อ่ะแต่มันไม่ยอมทำอ่ะ อัปเกรดเท่าไหร่วะ 2,700 เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้มันไปประจำที่แคชเชียร์ต่อก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะทำเองน้ำอ่ะ เดี๋ยวผมขอทำน้ำก่อนนะคุณผู้ชม เอาละผมทำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเอาไปแช่ก่อนพอดีมีพนักงาน ช่วยยกไปแช่แล้วคนหนึ่ง ไปกลับบ้านนอน เอา คนนี้มาเติมอีกเหรอ นี่กี่โมงแล้วไอ้เหี้ยมันดึกมากนะยังจะมาเติมอีกเหรอ กูรั่วเลยใครวะ แล้วเจ้าของรถอยู่ไหนอะ แล้วมันยังเติมไม่เสร็จเลยแล้วเจ้าของรถอะ เอา เฮ้ย รถใครวะ เดี๋ยวนะ แล้วรถใครอะ แล้วมันอยู่ร้านเหรอ มันก็ไม่มีใครมาคิดเงินแล้วเนี่ย เอ้ากูรั่วเลย ไม่มีใครเข้าห้องน้ำด้วย เดี๋ยวให้พนักงานคนนี้หยุดขายก่อน เดี๋ยวผมจะเช็คเอง อ๋อคนนี้ไงโอ้โห นึกว่าใครเดินไปทู่ นึกว่าบั๊กงั้นผมกลับบ้านแล้ว งงเลยงงแดกเลยอยู่ๆดึกป่านนี้แล้วมีรถมา โอ้ยพรุ่งนี้ยังรอดอีกหนึ่งวัน บินจะมาในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้รอดบินมาวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวดูกันต่อไป ผมก็จะคงจะต้องไปเล่นนอกรอบไปแหละในวันพรุ่งนี้นะก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ก็ช่วงนี้ YouTube โคตรเงียบครับคนไม่ค่อยเข้ามาดูเลยไม่ค่อยมีคนกดติดตามด้วยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบละบ๊ายบาย see you.